เอาละขอสวัสดีเหล่าเทรนเนอร์ทุกท่านนะครับวันนี้ผม Star Zea Channal แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft SERP หรือ Minecraft Pokemon กันเป็น part ที่น่าจะ 13 หรือ 14 แล้วนะ โอเค ซึ่งผมก็ไปทำการฟาร์มเวลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับยิมเนี่ยแหละใช่ ซึ่งผมก็เพิ่งสังเกตด้วยว่า เนี่ยมันมีเข็มกลัดยิมอยู่เว้ย ไม่ได้สังเกตเลย แล้วทำไมมันมีเยอะขนาดนี้วะ มันต้องมีกี่ธาตุวะเนี่ย มีโคตรเยอะเลย เนี่ยไอเนี่ยคือน่าจะเป็นเข็มกลัดเว้ยจากที่สังเกตมาเพราะว่าเราเจอยิมน้ำใช่ไหมแล้วก็เจอเข็มกัดน้ำแล้ว แล้วโปเกมอนนี่มีกี่ธาตุวะแป๊บนึงขอดูนะ ในนี้มีกี่ช่องอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มีประมาณ9ช่องใช่ไหมมี18ธาตุเหรอ น่าจะมีประมาณนี้แหละโปเกมอนอ่ะมี18ธาตุหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ใช่ก็เนี่ยแบ่งเป็น normal ยัน fairy อ่ะ ใช่ ซึ่งที่นี่หมูสู้ไปแล้ว ซึ่งตอนนี้น่ายังสู้ไม่ได้นะครับนะ มา ฟาร์มเวลไปเรียบร้อย กาชอมเลเวล48ออกมาเลย นี่ พร้อมอีโวครับฉลามของเรา Evolution กลายเป็นกาชอมโตนะครับ โอเค ผมว่าโมเดลก็ทำไม่ได้แย่นะ ก็ใช้ได้ดีเลย มันดูมีความพลิ้วไหว มาตัวต่อมา เป็นดราโกเนีย เอาจริงผมฟาร์มมาเยอะมากแล้วแต่เงินไม่ขึ้นเลยไม่รู้ทำไม แน่เขาน่าปรับให้เงินหายากขึ้นมั้ง มาแต่ก็นี่ครับ Evolution เป็นไคริวไม่ ก็ต้อง ก็ใช้ได้ มันก็ปกติของไคริวอะคือผมไม่ใช่ชอบเท่าไหร่ มันเหลี่ยมเกินอะคือไคริวมันต้องกลมเว้ยเข้าใจไหม ไคริวมันต้องกลมเว้ยไคริวเหลี่ยมไม่ใช่ไคริว ใช่ <coughs> ไคริวมันต้องเป็นตัวมังกรอ้วนกลมๆเว้ย ถ้ามันเป็นไคริวเหลี่ยมมันจะแปลกๆไปนิดนึง มาดูอีกสิ เอาใส่ทีมไว้สัก หน่อยแล้วกันนะ เผื่อแบบเจอเทรนเนอร์อะไรเงี้ย นี่ ทีมหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับแล้วอีก2ตัวใคร <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นแหละทีมเรา อันนี้กันเกียงก้าอีกตัวนึงก็เคนทารอสไหม อ่ะเนี่ย มีเกือบครบทุกธาตุอ่ะมีมังกรซ้ำอ่ะกับบินซ้ำอ่ะ ไม่เป็นไรซ้ำนิดนึงไม่เป็นไร เลเวลก็โหโดดจัดเลยไปถึงไคริวอ่ะ25คือต่ำสุดคือเกียงก้านะ part นี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะเดินทางต่อดีหายิมต่อ หรือว่าผมจะ ลง Nether เลยดี ก็คิดสงสัยเหมือนกันแล้วว่าจะทำอะไรดีงั้นใน part นี้เราผมเดินทางต่อแล้วกันเนาะแต่ว่า part นี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ อาจจะอยู่แค่ประมาณ20นาทีที่ผมอัดเนี่ยอาจจะแค่ประมาณ20นาทีเว้ยเพราะว่า เนี่ยมัน 4 ทุ่มครึ่งครับท่านผู้ชมมันจะไม่มีเวลาตัดและก็ไม่มีเวลานอนด้วยเผลอไป ใช่ ไม่มีเวลาตัดอะพอทนไม่มีเวลานอนอะพอเลยเว้ย ตั้งไหนครับ part นี้ทางนี้ป่ะโอเคก็น่าจะต่อตรงไปเรื่อยๆแหละก็หวังว่าผมจะเจอยิมเพิ่มเติมนะขอให้เป็นยิมไฟไม่กล้าเพื่อนคราวเนี้ย เป็นทางที่ดีมาแรงอ่ะสู้โคตรง่ายยิมมาแรงอ่ะ ถ้าจบภาคนี้ผมก็คิดอยู่นะว่าผมจะเล่นอะไรดีแต่ว่าอีก30 part อะก็คุยเผื่อๆไว้ก็ดีนะ อีก30 part นี่ผมก็กะไว้นะว่าจบภาคนี้ใช่ไหมผมจะไปเล่นอะไรบ้างผมมีใน list อยู่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ3เกมเว้ยอย่างแรกก็คือโปเกมอน Big Ball Forever ที่อยู่ใน Roblox อ่ะทำคอนเทนต์แบบเกมออนไลน์บ้างนี่มีคนชอบป่ะเล่น single player เกินไปก็อาจจะเบื่ออะไรเงี้ยมั้ง ก็ลองมาเปลี่ยนแนวบ้างไปเล่นเกมแบบออนไลน์ใช่แต่ผมก็ไม่น่าจะเล่นโหดอะไรขนาดหรอกผมก็ น่าจะเล่นแค่แบบ เอาแค่จนจบเกมอาจจะไม่ได้แตะเพิ่มอะไรเงี้ยผมก็อาจจะมีเล่นเข้าไปเล่นบ้างอะไรเงี้ยมั้งคล้ายๆกับโปเกมอน โปเกมอนก็ไม่ต่างกันหรอก <laughs> มันก็แค่ port ไปลงใน Roblox เท่านั้นแหละ ใช่ไม่ค่อยต่างอะไรกันเท่าไหร่แค่ว่าเป็น3มิติ 2.5 มิติดิเวลาเรียกโปเกมอนออกมามันออกจะเป็นกระดาษนิดหนึ่งอ่ะ ใช่ แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือโปเกมอน Sun Moon ถามว่าทำไมไม่เล่น XY XY นี่มันเป็นไรไม่รู้ครับท่านผู้ชมมันเล่นไม่ได้อะคือ ROM มันน่าจะเป็นเพราะ ROM หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าภาคSun Moon นี่มันเล่นได้นะ Ultra Sun Ultra Moon ก็เล่นได้นะเว้ยมันก็ไม่ได้ lag มากหรอกลื่นกว่ามอนฮันอีกอะ แต่มันติดตรงหายอะมันเข้าไม่ได้เว้ยไม่รู้เป็นไรมันน่าจะเป็นเพราะ ROM มันเสียมั้งหรือไม่ก็ emulator มันไม่รับรองเกมนั้นหรือเปล่าวะ ก็จะแย่เกินไปนะเว้ย emulator ไม่รับรองเนี่ย แต่ถ้า emulator มันรับรองหรือมันเป็นเพราะโทรศัพท์วะ อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์ก็ได้นะ ใช่แต่ถ้า XY มันเล่นได้ผมก็จะเล่น XY ก่อนแหละเพราะว่าเป็นไปได้อยากเรียงภาคนะแบบ Gen 1 Gen 2 Gen 3เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เรียงหรอก ใช่ ตอนนี้เนี่ยทำถึงแค่ Gen 3มัน Gen 4ลัดไป Gen 4ก็กลับมาทำ Gen 3เป็นไง แล้วก็อีกอันนึงคือที่จะทำก็คืออันนี้ผมไม่เคยพูดไปแล้วเนาะ Black White นะเป็น Black White 2ใช่ มันจะเป็น ผมคิดอยู่ว่าผมจะทำ Black White 2หรือ Blaze Black หรือเปล่าวะ Bone White Bone White Bone White หรือ Blaze Black แต่ว่าเป็นภาคหนึ่งใช่ว่า พวก Black White 1เนี่ยผมไม่เคยเล่นนะไอ้ Blaze Black หรือ Bone White เนี่ยมันคือ ROM hack ของBlack White 1นั่นเองนะถ้าใครที่ไม่รู้จักมันก็คือนะ ROM hack ของ Black White 1ที่มันจะอัปเกรดทำให้เกมมันยากขึ้น โปเกมอน จากภูมิภาคอื่นสามารถเจอโปเกมอนจากภูมิภาคอื่นได้ อะไรประมาณนั้นแหละ ทุบสายทำไมเนี่ย ใช่ก็จะประมาณนั้นแหละ สำหรับโปเกมอน Black Black Woon White มันมีภาค2ไว้นะเว้ยแต่ว่ายังไม่อยากเล่นน่ะ ภาค2ไว้ทีหลังเลย แต่เอาจริงนะ ส่วนตัวผมให้ Black White 2คือสุดของเกมโปเกมอนที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดเว้ย มันดีอ่ะแบบมันดีสำหรับผมอ่ะผมไม่รู้คนอื่นชอบภาคไหนผมชอบ Black White 2สุดแหละ มันลงตัวเข้าใจไหม มันมีทั้งมอนใหม่มีทั้งมอนเก่าอ่ะ ยิ่งถ้าเป็น ROM hack อีกนะผมบอกเลยยิ่งมันอ๋อเจอหมู่บ้านวะ ดูนี่มีอะไรบ้าง เป็น ROM hack ที่แบบมีร่าง Mega แต่ผมไม่น่ามีมันมี ROM hack อะไรบ้างมันมีร่าง Mega จำไม่ได้เหมือนกัน ของ Black White หรือมันไม่มีวะหรือผมคิดไปเองถ้าจำผิด แต่ถ้ามีนะผมบอกเลยว่า Black White เนี่ยเป็นภาคที่สนุกที่สุดแล้วแหละ ถ้านับ ROM hack ถ้า <coughs> นับแบบมี ROM hack ด้วยนะถ้าไม่นับ ROM hack ก็ <coughs> โอ้ยเสียงมันอะไรวะเนี่ย <laughs> ถ้านับแบบไม่เป็น ROM hack ก็สนุกแหละไม่มี ROM hack ก็สนุกแต่ว่าแบบมันอาจจะขาดความสนุกของ ROM hack ไป ใช่เพราะว่าแฟนเกมเขาย่อมรู้ว่า ผู้เล่นเขาต้องการอะไรเหมือนเดิมนะเขาก็ผู้เล่นเหมือนกับพวกเราแหละเขาเลยต้องรู้ว่าต้องใส่อะไรในเกมมันจะสนุก ไม่น่ามีอะไรนะหมู่บ้านนี้ก็เป็นแค่หมู่บ้าน วิลเจอร์ดาดดื่นธรรมดาไป <coughs> ใช่ ก็จะมีแค่3เกมนั่นแหละที่ผมจะเล่นเนาะ ก็คือนั่นแหละ Black White Big Ball โปเกมอน Big Ball ใน Roblox แล้วก็ Sun Moon ถ้าเราเอาตามผมความอยากเล่นนะ ผมอยากเล่น Black White ก่อนเว้ย ไม่ก็ Sun Moon แต่ถ้าเอาตามคาดเดายอดวิวผมก็ว่าน่าจะเป็น Roblox อะ <laughs> ใช่แล้วก็ต้องสมัครอีเมลใหม่อะไรเงี้ยใหม่นะจะได้เล่น ได้แบบ เริ่มใหม่อะ แล้วก็อาจจะต่อยอดไปที่เกมอื่นมั้งไม่รู้ดิผมอาจจะเล่นแค่ Big Ball เกมเดียวก็อาจจะปล่อยยาวเลยก็ได้ไม่กดอีกเลยอะ <laughs> ไม่แตะ Roblox อีกเลยเลยมั้งแต่ว่าผมก็เล่น Roblox อยู่นะเว้ยแต่ว่า แบบเล่นแก้ว่างอะหลักๆผมก็ เอาเวลาไปเรียนทำคลิปก็หมดไปแล้วครึ่งวัน ใช่ทำคลิปมันไม่นอนหรอกเว้ยมันเปลืองเวลากลับไปโรงเรียนแหละ คือเรียนอะไม่นานแต่ว่าเวลาในการไปกลับอะมันล่อไปประมาณ3 ชั่วโมงอะ อันนี้ผมรวมทั้งไปกลับนะเว้ยไม่รวมแค่แบบไปอย่างเดียวหรือกลับอย่างเดียวรวมไว้ด้วยกันถ้านับรวมก็ประมาณ3 ชั่วโมงอะ ส่วนใหญ่มันจะกินเวลากับขากลับเนี่ยแหละ แล้วถามว่าทำไม part นี้ผมถึงเน้นพูดนะเอาจริงไม่ต้องดูก็ได้นะ part นี้ผมอาจจะไม่เจออะไรด้วยซ้ำใช่ <laughs> แล้วหลังๆมา PokéStop ไม่ค่อยเจอเลยป่ะเอ้ยเจอหมู่บ้านว่ะดีเหมือนกัน โอ้โหเป็นไอ้นี่อีกแล้วอ่ะไอ้ game center มันไม่รู้จะเอามาทำไมแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยคือแบบมันไม่มีอะไรให้เอาแล้วคือจะให้เอาตู้ไอ้นี่ไปด้วยเหรอ งั้นเดี๋ยวผมขอลองหาไอ้นี่ copper มานี่ เอามาโอ้ยจะเอาก้อนเดียวมันให้ผมมา20อันคือผมจะเอามาเผาแล้วก็ เอามาลองทำเป็นในแปรงปัดแล้วก็มาปัดไอ้ตรงนี้ดูมันจะได้อะไรใช่ มาเดี๋ยวผม ตั้งเสาไว้ตรงไหนสักตรงนึงแล้วกัน ผมมีบ้านกี่หลังแล้ววะผมลืมเนี่ย3แล้วปะ หรือเปล่าวะผมจะได้ตั้งให้ถูก แป๊บนึงนะ เอามาหนึ่งครับขอตั้งไว้ตรงนี้นะครับนะ3มั้ยน่าจะ3ได้ปะHOME 0 T อ๋อ83ค่อยเปลี่ยนแล้วมันลอยด้วยมันไม่ใช่83นี่หว่าต้อง0404ไม่ใช่83ตรงนี้เป็นผมนี่หว่าก็ว่าทำไมมันลอย แป๊บนึงนะ อันนี้ แล้วพื้นแถวนี้ยังสวยเลย มันเหมือนกับหน้ามาได้ใครสา HOME 04 โอเคแล้วพอพูดถึงมาได้ใครสาผมเพิ่งไปดูมาด้วยเว้ย ไอ้ Master Fight อ่ะครบรอบ20 ปีอ่ะ The Movie ที่เขาลง YouTube เพิ่งไปดูมาเลย มีคนบอกว่าไม่สนุกผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะเว้ยว่าถ้าเทียบกับซีรีส์แล้วมันก็ อาจจะห่างชั้นกันไปนิดนึงอ่ะเพราะในซีรีส์เขาทำมาดีมาก อันนี้ใครยังไม่ดูก็ลองมาดูนะ Master Fight อ่ะครบรอบ20 ปี คุณอย่าดูแต่คำวิจารณ์เว้ยตอนนี้มันให้ดูฟรีคุณก็ลองไปดูก่อนอะไรดูฟรีได้ผมก็ดูหมดอะตอนนี้ ผมเน้นดูช่วงนี้นะผมเน้นดูพวกอะไรที่มันดูฟรีแล้วก็ ถูกลิขสิทธิ์ไม่อยากดูอะไรที่มันผิดลิขสิทธิ์เท่าไหร่คือผมเข้าใจมุมมองของคนแบบที่แบบเขาทำหนังเขาทำอะไรอย่างเงี้ยออกมาแบบไปดูเถื่อนอะไรเงี้ย เราขาดอะไรขาดขนกับไม้สติ๊กไม่ขนอยู่ไหนวะน่าอยู่ในกองนี้ปะอันนึง เอามานี่แล้วก็ไม้สติ๊ก นี่มันไม่มีไม้ติ๊กแบบนี้นี่อ่ะนี่ไงเจอแล้วเขียดคาบใหม่อ่ะเอามานี่ แล้วก็ ลึกไปลุงผมคราฟไม่ได้ถ้าลุงยังยืนบังอยู่เงี้ย อ่ะแปลงได้มาแล้ว เดี๋ยวลองมาปัดดูนะครับนะ มันจะได้อะไร มันอาจจะมีหินเมกาซุกซ่อนอยู่ก็ได้ ใช่ไหม ไปที่ home 2ที่ home 2คืออะไร มาดูกัน เร็วหน่อยเลย home 2คืออะไรครับ home 2อยู่ไหน home 2อยู่ไหน ไอ้นั่นอยู่ไหนอยู่ฝั่งนี้เหรอฝั่งไหนฝั่งไหน หาไม่เจอ โอเคเป็น game center โอ้ย โอ้ยลงผิดฝั่ง ลงไปฝั่งนี้เว้ย เดี๋ยวเพิ่ง warp มาพวกเองก็เจ้าไอ้ซอมบี้เนี่ย อ่ะออกไปไอ้นี่ ผมต้องกดอันไหนกดไอ้นี่ใช่ไหมลูกศร ได้อะไรวะ ไม่ได้อะไร เยี่ยมไปเลยอ่ะแปะเหมือนเดิมโอ้ยเป็นภาพนี้เป็นภาพที่ ตัวละครเอกของภาค Gold Silver กำลังเดินไปเจอกับ Red อ่ะรูปอะไรคราวนี้ แปะปี ฮะอะไรวะ เป็นภาพแบบภาพที่ไม่เกี่ยวกับโปเกมอนแฮะ อ่ะ อันนี้นี่อะไรเหมือนกันไปลองมาปัดที่อื่นสิ เนี่ยมันไม่ได้อะไรวะเนี่ย เออได้อะไรกันไม่รู้ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย เดี๋ยวลองไปทำที่อื่นดูนะ ผมเจอหลายที่อยู่ ใช่ เพื่อบ้านสามก็ใช่ ไป home 4 home 3ไป warp มาแล้วไม่ใช่นี้ศูนย์เจ็ด professor มันจะมี01มั้งที่จะไม่ผิดแน่เป็นด้วย01เป็น ไอ01คืออะไรวะ อ่ะ warp มาตรงนี้ใช่ไหม มันมีหน้าต่างไหมหน้าต่างไว้สองไม่ได้เยี่ยมไปเลย ทางไหนอะโอเคสีม่วงมีมาชัดเจน มาดูซิได้อะไร คือผมก็ไม่เคยเล่นไอ้นี่ด้วยผมเลยไม่รู้ว่าผมต้องทำไง เฮ้ยนี่ไงอะไรม่วงอะ อะไรวะเบอร์รี่เหรอ ฮะ ไอ้เป็น item ถือป่ะ เก็ตลุกอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน ขอเป็นรูปอะไรสวย เองเงี้ย silver แมว นี่อันนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคไปต่อครับ เวลาล่าสมบัติ มาดูดิอีกอันหนึ่งจะได้อะไรครับมันเหลืออีกที่หนึ่งที่ยังไม่ได้ไป ที่ยังไม่ได้ไปแปลงมันอะ spawn point sand pyramid ไอ้นี่พวกนี้มี ก็ home 04ทุกที่คือบ้านนะใช่ บ้านไม่ใช่สถานที่แต่คือผู้คน อ่ะ ลุงแสดงว่าตรงนี้มีของดีลุงยืนบังเงี้ย เฮ้ยอะไรขาวๆอะไรกัน โอ้อะไรแคนดี้ก็ไม่เป็นไรดีเหมือนกัน เอ้ยหยุดแป้งก่อนเฮ้ย อ่ะแปะรูปคืนให้ อะไรแคนดี้เป็นไม่ที่ห้าแล้วอะไรนี่คืออะไรเนี่ย มันเคยเทียมมาอะไรวะผมลืมมันไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย จะว่าเป็นไอเทมอีโวก็ไม่น่าใช่อะ อะไรน้อง จะบวกเหรอ คิดดีเนี่ยนะที่จะสูบค่ะ เกียงก้า เอาไปดิมันคืออะไรเนี่ยอยากรู้มันคืออะไรเนี่ยมอนก็ถือไม่ได้แล้วใครตีมันเกี้ยงแรงเลยหายไปครึ่งหลอดอะไม่ได้ใส่กรอบมันเลยโดนตีแรง เดี๋ยวค่อยซื้อ อ่ะเดี๋ยวเขา คูเด็กไปมาคุยกับแท็กอีกทำไมอ่ะมานี่ไอ้น้อง มาให้ตบเล่นซะด้วยดี โอ้ skeleton อีก เฮ้ยมันรำคาญว่ะโอ้ยหนูแปลงร่างใหญ่ไดนาแม็ก อ่ะโอเคไอ้นั่นตายไปหลีกทางหน่อยเฮ้ยไปไม่ได้ ก็มึงกินข้าวหิวข้าวเอ้ยเจออีวุย เอ้ยเจอโปเกสต็อปด้วยสงสัยแบบ ทักแล้วมันเกิดให้อะไรเงี้ยมั้ง เออ โชว์ตบเรียงตัวเลย มันจริงเลยว่าตัวที่เรียกว่าสูงสุดก็จริงนะแต่ว่า ตัวมันกากอะ get ปะ ใช่เทรนเนอร์มาเอาตัวกากมาสู้มันจะไปชนะได้ไง ไหนดูซิ ได้อะไรบ้างขอเป็น Bad Egg ได้ไหมอยากได้ Bad Egg แล้วคือผมได้แต้มนี้มันอย่างเยอะที่ผมฟาร์มอ่ะเออเหมือนไปฟาร์มแต้มไงไม่รู้อ่ะ ได้แต่แต้มอ่ะ มาขอ loot ของในบ้านหน่อยแล้วกันนะ เมื่อกี้ใครตีกันตายอ่ะหรือเปล่าทำไมเห็น ฝุ่นละออง ของไอ้คิดเอง ที่มีอะไรไหมไม่มี สีปกติใช่ไหมนึกว่าสีแปลกๆมาเดี๋ยวขอค้นบ้านแป๊บหนึ่งนะโอเคเอาเป็นว่าก็ตัดไปตอนผม loot ของเสร็จเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลา เฮ้ยเจอ Dynamax Candy วันหนึ่งโอเค มันทำอะไรได้ยังไม่รู้เลยมันดีหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะผมว่า Dynamax มันตีไม่โดนอ่ะ แล้วเลยไม่รู้ว่าจะเอา Dynamax Candy ให้กินทำไม ใช่ เนี่ย Dynamax Level 1/10 กินนี้ได้เท่าไหร่ Dynamax Level ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วกินไปเม็ดหนึ่งก็คือขึ้นเวลหนึ่งใช่ไหม งั้นก็ต้องกิน10 เม็ดป่ะ Dynamax Level ถึงจะเต็มโอ้โหมันไม่ได้หาง่ายเว้ยไอ้ Dynamax Candy เนี่ย ค่อนข้างเป็นของ rare นะ นึกว่าอะไร โอ้ทำไมที่นี่มันมีแต่เห็ดขึ้นเต็มไปหมดเลยทำความสะอาดบ้างก็ดีนะครับทุกคน <laughs> คุณจอยทำความสะอาดบ้างก็ดีนะ สภาพมันดูแบบ เหมือนไม่มีใครอยู่เป็น10 ปี หรือว่าต้องเอานี่มาคุยวะ หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้มันบอกว่า Keystone Wishing Star Bad Egg ซึ่งเราไม่มี ไอ้นี่ก็คือ how นะเป็น มันบอกว่าถ้าเรามี Battle Bucket 36เอาอะไรวะ อันนี้เหรอ Battle 36มันทำอะไรได้ ได้นี่ อ๋อ รู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว มันคือชิ้นส่วนของเทพเว้ยมันเอาไว้ summon เทพได้ เนี่ย เดี๋ยวผม ในตรงนี้มีตัวคราฟใช่ไหมโอ้ยเยี่ยมไปเลยแล้วมีไม้ไม่มีไม้อีก โอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่มีไม้อีกโอ้ มีเสาบ้านใครบ้างเป็นไม้ ขอแท้หน่อย โอ้โหเรียบร้อยหายหมดเลยไอ้เราไข่เนี่ยหยุดดิ ห้าวเหรอวะเอาไปเอิร์ธแควก โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ ห้าวซะเหลือเกิน แต่ละตัว เดี๋ยวผมแปะคืนให้นะเพื่อความสวยงาม โอเคครับผมแปะคืนให้นะนี่ มันใช้ไอ้นี่ในการ summon ไคโอก้าเหรอ To offering for ไคโอก้า แต่ว่ามันสุ่มไงเข้าใจป่ะวันสุ่มคือผมต้องดวงดีออกไคโอก้าอีก2อันเพื่อที่จะได้ฝันโอ้มาครับจังหวะนี้ผมบอกเลย ล่าท้าดวง ในเวลาวัดดวงตัวเองแล้วว่าผมจะออกไคโอก้า2อันไหมถ้าผมบอกเลยนะว่า part นี้ออกไคโอก้า2อันท่านผู้ชมเห็นผมจับเทพแน่ ใช่แล้วถ้าผมสุ่มได้ไคโอก้า2อันก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ผมด้วยนะ ได้เป็น DNA ของมิว ได้เป็นโอ้โหเท้าของไอ้นี่ หมดแล้วหมดแล้วไม่ใช่โอ้โหมันไม่เหมือนกันสักอย่างเลยอะคือแบบมัน โอ้โหมันคือแบบมันไม่เข้า มันแบบมันไม่ใกล้เคียงกันสักอย่าง ไอ้จะว่าไม่ใกล้เคียงก็ไม่ได้ไคโอก้าไอ้นี่ไง มันใช้3อันเท่ากันส่วนนี้ของมิวก็ใช้3อันเหมือนกัน ถ้าถามว่าไหนครับง่ายกว่าก็ขอยกให้ไอ้ เนี่ยเพราะว่า ผมมี lapis ค่อนข้างเยอะ redstone ก็เยอะเหมือนกันแหละมีเยอะทั้งคู่อ่ะส่วนมิวนี่ลำบากนิดนึง อ๋อไม่ใช่ครับตัวนี้เหรอแล้วตัวนี้ครับตัวอะไรวะ ไลโค อ๋อรู้แหละผ้าคลุมไลโคใช่ไหมงั้นแสดงว่าเราสามารถหา ไอ ของแบบ ของ summon เทพโดยไม่ต้องซื้อก็ได้สินะ น่าสนใจ งั้นที่นี้ game center ไม่ประโยชน์ขึ้นมาแล้วสินะ get ละ get ละ อ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นจับเทพก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วถ้ามัน summon อย่างนี้ได้ อันนี้คือมงกุฎของกราดอนอันนี้คือสร้อยของไคโอก้าสมุดวิจัยของมิว มันคือแล้วกระดานหมากรุกของนี่เหรอ กระดานหมากรุกของไลโค ผมก็ว่าอยู่ไอ้ม่วงๆนี่มันคุ้นๆว่ามันคืออะไร อ๋อเทียมมันคือผ้าคลุมของไลโคไอ้เสือสายฟ้านะคุณจำไม่ได้นะมันเป็น legendary gen 2อ่ะเป็นเทพประกอบเทพธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่ตัวเด่นหรอก ใช่มันไม่เด่นหรอกก็ แต่จริงมันต้องจำก็ได้นะแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งใน legendary อ่ะจะจับก็ได้นะจริง ใช่แต่ว่ามันมีอย่างละชิ้นหมดเลยอ่ะอะไรก็ไม่รู้ แล้วเล่นมาให้อย่างละชิ้นอ่ะ โคตรกวนเลย ถ้าผมรู้เร็วกว่านี้นะผมบอกเลย เจอ game center ดีใจตายอ่ะ ดีใจกว่าเจอไอ้นั่นอีกเจอยิมแล้วมั้งผมบอกเลย เอ้ยจิโกริต้า จิโกริต้า นี่ไงเจอแล้ว เกิดอะไรตรงนี้จิโกริต้า ขอจับเลยแล้วกัน มันไม่เก่งหรอกเว้ยแต่ว่าจับไว้ก่อน ปรากฏว่าแบบอีกไม่นานมาอัปเดตLegend CA เข้ามาเรียบร้อยเลยเมกาจิโกริต้า ได้เมกาไคริวเลยอีกตัวหนึ่ง โหจับยากว่ะ เร็ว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  ผมไม่ตีอ่ะคือตีอ่ะมันดับขันแน่ๆ ถ้าตียังไงก็ไม่รอดเว้ยถ้าตีเนี่ยคือแบบดอกเดียวผมว่าวันที่ KO อ่ะ ทำไร Sand Attack ใส่มันได้ไหม Sand Attack ลดความแม่นยำใส่มันอ่ะ ปาบอลไปเฮ้เข้ามาเฮ้ยไอ้น้อง ไม่ยอม เข้ามาทีงั้นกดปาบอลรัวๆเลยกัน ไม่โดนอีกจิโกริต้าเข้ามาเฮ้ย มันจับยากขนาดนั้นวะ มัน starter ที่แบบอ่อนที่สุดแท้ๆ อันนี้เป็น starter ที่อ่อนที่สุดแล้วแหละ ใช่จิโกริต้าเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะมีตัวอะไรอ่อนกว่าไซนี่กับวะ คิดแป๊บนึงนะ จูไนเปอร์ที่มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มันยังเก่งกว่าตัวนี้อีก เอ้ยแต่ผมก็ชอบจูไนเปอร์นะเว้ยชอบร่างหนึ่งร่างหนึ่งมันน่ารักดี ร่างสามก็เท่ เป็นนักธนู เอาตัวอะไรออกเดี๋ยวมันเนี่ย งั้นเดี๋ยวผม ไม่เอาตัวอะไรออกเพราะว่า พวกเนี้ยจะได้มาทำปกเท่เว้ยงั้นผมว่าพันนี้ใช่ไหมคือมันค่ำอ่ะคือตอนนี้ก็4 ทุ่มเนี่ย4 ทุ่ม 50แล้ว นอกจากว่าจะไม่มีเวลานอนจะไม่มีเวลาตัดคลิปแล้วตอนนี้ เอ้ยมีอีกเม็ดนึงว่ะนั่นมักกันดี้ โอเคดี ผมต้องสร้างกล่องพิเศษเอาไว้เก็บไอ้นี่เหรอวะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าต้องใช้กล่องพิเศษเพื่อไปเก็บไอ้นี่ อ่ะครับมา โอ้โหไม้ก็เต็มตัวอีกเยี่ยมไปเลย ของเต็มไปหมดอะตอนนี้ นั่นเอสจัดอะ ครับมา เอาแปะไว้ตรงนี้กัน ตรงนี้ไว้เก็บของอัญเชิญเทพนะครับนะ ใช่ อะไรที่เอาไว้ summon เทพเก็บไว้กล่องนี้ แล้วก็ไอดอน เอาไป ทีนี้เองก็จะมีเดลแม็กเลเวล เยอะเลยแหละ แล้วถ้าเราแปลงร่างเดลแม็กเล่นมันจะเกี่ยวไหมวะเนี่ย <coughs> ไหนลองนี่เอ้ยไม่ได้เอาไอดอนขึ้นนี่หว่า ต้องสลับตัวก่อน เรื่องนี้ แล้วก็สลับตัวไอดอนขึ้น เดี๋ยวประตูในเธอเดี๋ยวสักวันได้เข้าไปอีกแน่ใช่เพราะว่าเราต้องไปหา <laughs> ท่านผู้ท้ายเนเมนอีกแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเอาไว้ที่หลังผมต้องไปฟาร์มลงฟาร์มแร่มาก่อนเว้ย เอาไว้ทำเกาะเพชร <coughs> ใช่ เพราะเกาะไอ้นี่มันน่ากากเกินเกาะที่เกมมันขายเนี่ยแปลงร่างให้แม็กดิ มันก็ได้ก็เลด น่ะวินวิมวิวไม่โดน เห็นไหมมันน่าจะบักว่ะ คือแบบ ไอตัวมันไม่ใหญ่เกินแล้วแบบมันไม่โดนอ่ะเห็นไหม มันไม่ใช่บักอ่ะ ใช่แล้วก็ไม่น่ามีวิธีแก้ด้วย มันจะได้แม็กไปทำไมวะทั้งนั้น งง แล้วก็ professor นี่คือ มีหน้าที่มายืนแข็ง ไม่ทำอะไรเลย ไม่ช่วยอะไรแม้แต่เดียว ไม่รู้มายืนทำไมเหมือนกัน นึกว่าอะไร มันคืออะไรวะตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะสงสัย อ๋อ มันแค่รูระบายอากาศเฉยๆ มันแค่หน้าต่าง นึกว่าอะไร โอเค งั้นเดี๋ยว part นี้ก็น่าจะต้องเท่านี้นะครับนะ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย